แขกรับเชิญในห้องส่งวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทีมนักแสดงจากสิงห์สี่แคว
ค่ะ
โอ้โห เท่มาก
อ่ะ
ไม่อยากยืนใกล้เพราะว่าหนูจะดูเป็นแม่เขาไปเลยพี่
นี่คือชาติเจ้าพระยาสองซึ่งเคยฮือฮาตอนชาติเจ้าพระยาหนึ่ง
ค่ะ
ปิงวังยมนาค
ครับผม
นะฮะแม่น้ำสี่สายไหลมารวมกันเป็นสายสำคัญก็คือเจ้าพระยา
ค่ะ
นี่คือปฏิบัติการสิงห์สี่แคว
ครับผม
นะฮะปิง
ครับผม
วัง
ครับ
ยม
ครับ
น่าน
เรียงกันไปเลย
เหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม
ส่วนคู่นาง
ค่ะ
น้ำฝน
ค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
คู่กับพี่ต่ายค่ะกับ
อ้าวน้องคู่กับใครการชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
แพนพิญญาดาค่ะ คู่กับพี่แม็กค่ะยมค่ะ
อ่า
ค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ คู่กับพี่เพชรค่ะ
น้ำหนึ่งนะฮะ
จีน่า
จีน่าอัชราพรค่ะคู่กับพี่อาร์ตค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแนะนำตัวละครกันเพราะว่าสิงห์สี่แควออกอากาศมาสักสัปดาห์กว่าๆนะฮะอ้าวพ่ออ่าอันนี้คือยมใช่ไหม
ค่ะ
วังวังครับ
ปิงวังยมนาค
เรียงเลยครับ
ปิงวังวังเป็นยังไงหลังจากผ่านมาสัปดาห์ที่สอง
อุ้ยอยากอยากจะบอกว่ากระแสดีมากครับ แล้วก็มันมากแล้วก็ด้วยความที่บทบาทของวังเนี่ยปลอมตัวตลอด
อืม
คือจะเป็นจะเป็นในสี่คนจะเป็นสีสันที่สุดคือจะ
อ่า
comedy จะขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะฉะนั้นกระแสดีคือ
คือคนคนติดเยอะมาก
พูดถึงเยอะนะคะ
พูดถึงเยอะครับ
แล้วเขาบอก production นี่ก็เอะอะมะเทิงเลยนะพี่ยุทธ
ตีลังกาปาระเบิด
ตีลังกาปาระเบิดมีเฮลิคอปเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสองลำด้วยกัน
ช่องสามเราไม่ค่อยมีละครแบบนี้
ครับ
พอจ้าเจ้าชาติเจ้าพระยาตอนนั้นก็คือฮา
ค่ะ
แล้วของเราทุ่มทุนหนักเลย
ค่ะ
จัดหนักหมดเงินไปเยอะ
ครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โตโต้ครับกับ Sky Report นะครับ
เอาฮอไปบินด้วยครับ
เอาฮอไปบินด้วยครับ
สองลำเลย
สองลำ
ใครไหนใครขึ้นฮอยกมือ
ฝนก็
ขึ้นหมดครับ
ก็ขึ้น
ขึ้นหมดเลยเหรอ
ขึ้นหมดเลยครับ
เป็นยังไงบ้างขึ้นฮอสกายรีพอร์ต
ก็นิ่มดีครับนี่นี่เอ่อต้องต้องบอกกันครับพวกพี่เขาฝีมือมากครับ
ฮะ
แต่ละคนเขาจะวางเวลา
ไม่บางทีโตโต้ก็ขี้คุยนะอย่าฟังเยอะ
คือพี่โตโต้เนี่ยเขาจะเป็นคนวางวางงานอีกทีหนึ่งให้ให้ทีมทีมหนึ่งทำครับ
อ่า
แล้วก็ค่อนข้างจะทำงานกันเป็นระเบียบ
อ่า
อ่าเพราะว่าเราเราได้ได้สกายรีพอร์ตมาด้วยได้มือแบบมืออาชีพมาเลยครับ
อ่า
ไปทำผงทำข่าวอะไรมาอย่างนี้ก็ต้องใช้ทีมนี้เลย
ค่ะ
ประสบการณ์ของการขึ้นฮอของพวกเราใครเคยขึ้นมาก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่คงเคยขึ้น
ผมเคยขึ้นแล้วครับ
เคยขึ้นแล้วนะ
ภาคแรกภาคแรก
ไม่เคยขึ้นเหมือนกันครับภาคแรก
ภาคแรกครับ
ขึ้นมาแล้วเหมือนกันต่ายก็ขึ้นมาแล้วนะ
ครับผม
แต่สาวๆยังไม่เคยขึ้นแน่
ฝนขึ้นแล้วภาคแรกเหมือนกัน
เอาฝนอยู่ภาคแรกก็ขึ้นมาแล้ว อีกสามสาวเนี่ยไม่เคยขึ้น
จีน่าเคยขึ้นแล้วค่ะ
เอาเคยขึ้นหมดเลย
ไปแจกของที่เบตงค่ะที่ลาไปกับทีมข่าว
อันนี้ดีกรีนางสาวไทยนะครับ
อันนี้นางสาวไทยครับ
ต้องแฮชแท็กด้วยครับ
ครับ
ไม่พี่ก็บอกว่าภาคที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีแค่ยิงปืน
ครับผม
หนีระเบิด
ครับ
แต่ภาคนี้เห็นบอกว่ามีพลังจิตอะไรด้วย
อ๋อคือผมจะเป็นคนเดียวที่มีพลังจิตตั้งแต่ภาคที่ภาคที่แล้วมันต่อมาจากภาคที่แล้วก็
แต่ภาคนี้จะเน้นหน่อย
ภาคนี้จะ
เน้นบทเรื่องพลังจิตหน่อย
อ่า ศัตรูจะมีพลังจิต และเราจะเป็นคนที่สู้กับพลังจิต จะเป็น
พี่กอบสุขเขียนเรื่องใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
พี่กอบสุขเขียนเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับครับ
จินตนาการเยอะ
ครับผม
มีพลังจิตเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่คราวนี้ต้อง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 บอกผู้กำกับด้วยครับพี่โหน่งครับเขาจะคอยเรียบเรียงเรื่องราวให้มันให้มันดูไม่โอเวอร์จริงๆมันปิงเนี่ยจะเป็นสามารถสะเดาะกรได้อะไรได้ แต่พี่โหน่งเขาจะจะดูให้มันเป็นเขาเรียก real มากที่สุดต้องมาเรียบเรียงบทใหม่แล้วก็ทำเหมือนกับพล็อตขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย
ก็แปลว่าคนเขียนเนี่ยอาจจะเหนือจริงมากไป
ก็จริงๆอาจจะทำให้ดูง่ายขึ้นอาจจะดูให้ดูดูง่ายขึ้น
จินตนาการก้าวไกลเนี่ยกลับมาทำให้มัน real หน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือบทเด่นของปิง
ครับผม
นะฮะส่วนบทเด่นของวังคือนอกจากทะเลนทะลึ่งอะไรแล้วมีอะไรอีก
ว่องไวครับ
คือตัวจริงนะฮะ
ตัวจริงเป็นยังไงบทของเราเป็นยังไงในเรื่องนี้อันนี้เขาพลังจิต
ครับผม
เราจะเป็นเก่งในเรื่องการบู๊ว่องไวกะรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยท่วงท่าอะไรเงี้ยเร็วหนีเร็วครับ
หนีเร็ว
เอาตัวรอดเอาตัวรอดบ้างงั้น
เอาตัวรอดเก่งอะไรอย่างเงี้ยคือปิดป้อนอะไรประมาณนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นแหมใช้คำเป็นยังไงยม
ยมครับ
เป็นยังไงบทของเราเรื่องนี้ปฏิบัติการสิงห์สี่แควเนี่ย
ด้วยตัวยมแล้วจะเป็นเหมือนเสนาธิการของทีมวางแผนสืบสวนสอบสวนซะมากกว่า
ใช่ครับ
ฝ่ายเสียของทีมนะ
ครับผม
ส่วนคุณด้าน
ครับผม
เป็นยังไงฮะ
เอ่อภาคนี้ของผมจะเกี่ยวความรักครับ เยอะหน่อยครับเพราะว่าอยู่ดีนางเอกก็จะแบบทำตัวห่างเหินอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเรามีเหตุผลค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบโดนสั่งห้ามมาว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปยุ่งกับพระเอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเป็นอันตรายแล้วเราก็เป็นอันตรายด้วยเราก็เลยเหมือนคอยช่วยเขาอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย
แต่มันตีตัวออกห่าง
บอกเขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องของปฏิบัติการสิงห์สี่แควเนี่ยมันเป็นยังไงน้องฝนบอกคร่าวๆ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะฝนคิดว่าคือมันจะเพิ่มความสนุกขึ้นนะคะโดยที่เหมือนมีองค์กรข้ามชาติเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเรานี่แหละแล้วก็ได้หนุ่มๆเหล่านี้แหละค่ะที่คอยมาช่วยปกป้องไว้
อ๋อ
แต่ของน้ำฝนนี่เขาคนนั้นกลัวด้วยนะพี่จริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนกลัวไอ้พวกเสียงระเบิดเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำฝนแข็งแกร่งจะตาย
ดูในเรื่องอะค่ะแข็งแกร่งแต่ตัวจริงไม่ใช่
แล้วเวลาเล่นเอฟเฟกต์เรื่องนี้ทำไง
ฝนก็กระดาษชูอุดหูไว้ทุกฉากเลยค่ะ
แล้วหน้าตาทำได้เหรอ
ก็ต้องแบบสู้อะค่ะคือตอนพอห้าสี่สามสองก็สู้แบบ
เวลาจริงๆสมมติตุ้มตุ้มตุ้มน้ำฝนเป็นไง
ถ้าเกิดซ้อมแบบอ้าอย่างนี้ตลอดเลยแต่ถ้า สู้ยิงก็ค้างไม่กระพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีฉากหนึ่งค่ะพี่ยุทธพี่แหม่มคือแบบฝนต้องวิ่งหนีระเบิดซึ่งฉากนั้นมีอยู่สี่คนคือฝนเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็มีพี่อาร์ตแล้วก็มีพี่วินแล้วก็มีแม็ก
ครับ
คือต้องวิ่งทุกคนต้องวิ่งพร้อมกันและด้วยความที่ฝนเป็นผู้หญิงขาสั้นวิ่งไม่ทันเลยสักคนหนึ่งผู้ชายไปหมดแล้ว ขายาวมาก
ถ้าน้ำฝนขาสั้นจะมีในในโลกนี้มีใครขายาวหรือเปล่าก็ยาวพอสมควรนะนะแต่วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันอันนี้เขาผู้ชาย
วิ่งไม่ทัน
อ๋อวิ่งเขาไวอยู่แล้ว
ไวมากค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างอ่ะฝ่ายหญิงขยับไปก่อนขยับมานี่เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัย
ฝั่งนู้นเหรอคะ
อยู่กับพี่ยุทธดีกว่า
มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่
บอสบอสเราจะมีการสาธิต
สาธิตของฝ่ายชาย
สาธิตบู๊นิดนึงนะคะ
พี่กอบสุขนะกับอูบอกว่าจะเอาเอฟเฟกต์มาตุ้มตามตุ้มตามเลยนี้
ตอนแรกบอกจะบอกเอาระเบิดมาเขาบอกห้องส่งกันไปครับ
ผมก็บอกนะฮะว่าผมจะต้องจัดรายการต่อพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณ เลยจัดนักแสดงคิวบูมา
ครับ
น่ากลัวขนาดไหนตะกี้พี่ไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
พี่เดินเข้าไปในห้องน้ำคิดว่าเกิดการยึดอาคารมาลีนนท์
ตายดีกว่าทำไมอะพี่
โอ้โหหน้าตาเหี้ยมเกรียมถืออาวุธอุปกรณ์ครบมือตกใจนึกว่าใครเข้ามาทำอะไรที่นี่
ครับ
พร้อมไหมคิวบู
พร้อมครับ
หลบบางห่างเดี๋ยวกลัวแม่ไม่ปลอดภัย
ไปไป
ว่ากันตามสบายฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะมีบอส
บอส
ฉันเลย
เดี๋ยววันนี้ให้พี่แหม่มเป็นบอสให้หน่อยค่ะ
เฮ้ย แล้วบอสทำอะไรอ่ะ
ชิงตัวประกันอย่างเดียวครับ
บอสสู้ไม่เป็นนะ
ครับยืนยืนเฉยๆครับ
ตายแล้วตกใจ
ตัวเธอ
ไปบอสนะเฮ้ยพวกเราสิงสี่แคว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว้าย อุ้ย โอ้ย
ตัวมาเลย
อุ้ย อืมอืม นี่
อุ้ยมือ มีพลังจิต เขามีพลังจิต
ประมาณนี้ครับ
บอสเป็นไงฮะ
บอส happy เลย แต่ตอนแรกบอสตกใจมาก
บอสตกใจจริงฮะ
บอสตกใจจริงวีดมาถึงห้าหกคนเลย
โอ้โหนี่
แต่ปิงวังยมนาถนี่เอาอยู่มาก
อ่ะเป็นยังไงบุคลิกน่ากลัวไหม
น่ากลัวมากพี่
ตะกี้เรานึกดูทุกคนอยู่ในห้องน้ำแล้วถือทุกคน พี่ก็ไปถึงปุ๊บเฮ้ย แล้วเข้าไปนะประตูปิดแล้วด้วย
เอาไม่อยู่แล้วนะพี่เราต้องยอมเขาแล้วล่ะถ้างั้นนะ
โอ้โหเป็นยังไง
ฮะ
เบาๆใช่ไหมนี่เบาๆ
อันนี้เบาๆครับ
อันนี้เวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ตลอดเวลา
มีเยอะกว่านี้เยอะครับ อันนี้แค่เบื้องต้นครับแค่ประมาณแบบคนละประมาณ
น้ำจิ้ม
ห้าหกคิวสิบคิวแต่พอจริงๆเวลาจริงๆมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ขึ้น blocking ม้วนหน้า
คือกว่าจะมาเป็นแต่ละช็อตแต่ละฉากต้องซ้อมคิว
บางฉากใช้เวลาถ่ายหนึ่งวันบางฉากบูนะฮะอย่างฉากที่วางวางไปถ่ายใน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 
ในอู่รถ
ในอู่นั่นหนึ่งวันนะฮะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งเพื่อจะให้มาดูนิดนึง
ใช่ครับไม่กี่วิประมาณห้านาที
ใช่ครับแล้วที่ผมไป drift รถอะไรนั่นก็หนึ่งวันสองสามวัน
นี่ drift รถอีกเยอะเลย
สามวันนั้นถ่ายสามวันนะ
สามวัน
เขามีบอกไว้ผู้จัดนะคะเขาบอกไว้บอกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมเรตติ้งดีกระฉูดเงินเท่าไหร่ไม่ว่า
เสียเงินต่อไปเพราะยังถ่ายไม่เสร็จเลย
ผม
ยังไม่ติดกล้องเลย
ยังครับยังครับเหลืออีกเหลือเหลืออีก
คิวเดียว
คิวเดียวครับ
เหลือคิวเดียวใช่ไหม
ครับผม
แต่คิวเดียวผมก็รู้ว่าอีกนาน
โอ้โหคิวเดียวนี่คิวหนัก
ถ่ายยากมากมันต้องมีบล็อกโอ้โหอะไรต่างๆนี่ยังไม่นับเอฟเฟกต์ระบงระเบิดตูมตาม
ครับ
ปืนปืนยิงอะไรท่าไหนยังไงถูกไหมฮะอ่ะทีนี้มาถึงบทนางบ้างนางเอก
ครับ
เป็นยังไงเอาทางนี้ก่อนเป็นยังไงบทของเรา
จะเน้นหลบค่ะเพราะว่าพี่อาร์ตจะบูเยอะจีน่าก็จะหลบหลบหลังพี่อาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเน้นกรี๊ดอย่างเดียวเลย
และจีน่านี่เพิ่งจะเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะที่เล่นละคร
เรื่องแรกเลยก็สนุกมากค่ะก็ได้พี่อาร์ตช่วยเลยค่ะ
เป็นไงคะเล่นกับนางเอก
ก็ดีครับก็ก็น้องเขาเป็นคนค่อนข้างเรียนรู้เร็วฮะแล้วก็บอกอะไรไปก็ก็ก็เอามาพัฒนาครับ
จีน่าสวยมากเลยนะ
นางสาวไทยอะครับนางสาวไทยนะครับ
เจ๊กอดสุขไปเอามาอยู่ช่องสามเรียบร้อยแล้ว
เจ๊กอบสุข
นะฮะน่ารักมากแล้วเล่นแล้วคนเริ่มติด
นี่เล่นจริงนะครับอยู่ในรถนี่นั่งจริงนะ
ใช้เวลาถ่ายนานไหมตั้งแต่เริ่มถ่าย
สองวัน
น่าจะประมาณเจ็ดหกเจ็ดเดือนแปดเดือน
สิบเดือนแล้วนี่ลืมว่าพี่ดูวันก่อนจีน่ายังแก้มป่องอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
คือตอนนั้นตอนนั้นท้อง
ลดลงไปเรื่อย
คือโดนน้ำมันน้ำมันฉากนี้ระเบิดฮะโดนน้ำมันก็เลย
วันนั้นจะดูแก้มป่องอ่ะอ่ะส่วนราวของของอ่าวัง
น้องน้ำหนึ่งครับ
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งเป็นยังไงคะเล่นเรื่องนี้
เล่นเรื่องนี้
เป็นเป็นใคร
เป็นพลอยขวัญค่ะเล่นคู่วังเราจะเน้นจีน่าเน้นเน้นหลบเราเน้นวิ่ง
นี่หลบวิ่งนี่วิ่ง
นี่จะวิ่งตลอด
ใช่เพราะว่าเขาว่องไวไงเราก็ต้อง
ไปวิ่ง
ไวตาม
เออเดี๋ยว
พอคู่เราไวก็ต้องไวเหมือนกันเน้นหลบนะฮะบทบาทเรื่องนี้เป็นยังไงกับการเล่นละครเรื่องนี้เรื่องแรกไหม
เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองเป็นยังไงเรื่องนี้
เรื่องนี้โชคดีได้เล่นเป็นลูกของพี่บุ๋มไพรินในเรื่องค่ะแล้วก็เหมือนแม่เราเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงแล้วเขาหลอกเราว่าเขาเป็นคนดีจะเป็น feel แบบดราม่าก็ต้องให้กำลังใจกัน
เด็กกำพร้าครับเด็กกำพร้า
เด็กกำพร้าค่ะ
หน้าตาน่ารักเช่นเดียวกัน
น่าเอ็นดู
นะฮะนี่คัดนักแสดงมาเลยส่วนคู่ของยง
ครับผม
ครับคนนั้นว่าไงครับ
อ๋อทำไมแคนค่ะเล่นรับบทเป็นเนตรนภาค่ะเป็นดรเนตรนภาค่ะ
อืมแล้ว
ในเรื่องเนี่ยก็จะแบบใช้สมองไอทีเยอะแล้วก็สืบสวนสอบสวนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเขาเป็นคู่กับเสนาธิการ
คู่กับฝ่ายบุญไง
จะแลกแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับ
อ๋อนี่เป็นฝ่ายบุญใช่ไหม
ครับ
แหมเหมาะเหลือเกินจินตนาการของเจ๊
คู่กับยมยอดเยี่ยมก็ต้องยอดเยี่ยมเลยค่ะ
อ๋อ ส่วนน้ำฝนไม่ต้องพูดถึงนะ
ก็พูดหน่อยก็ได้ค่ะ น้องฝนก็ภาคนี้ค่ะก็ยังเป็นวาทวีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คู่พี่ตายแต่ว่าภาคนี้ฝนจะต้องบูเยอะขึ้นคือภาคแรกฝนจะไม่ค่อยบูคือยังไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะแต่พอภาคเนี้ยจะต้องเหมือนแบบมาคอยแอบช่วยผู้ชายทั้งสี่คนเนี้ยอยู่เบื้องหลังก็เลยต้องไปฝึกปือมาให้แบบบูก็จะแบบยิงปืนอะไรเงี้ยมากขึ้นค่ะ
ลูกรักพี่กอบแน่เลยได้บทเนี้ย
รักรักดีค่ะ
ละครสำคัญเลยน่าได้ข่าวว่าจะมีทีเด็ดด้วยในชาติเจ้าพระยาสอง
เห็นบอกเป็นการพลิกบทบาทเหมือนกันใช่ไหมคะตอนท้าย
ใช่ ใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้สิ
แต่แต่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี่มาเล่นฉากบูตื่นเต้นมากกว่าถ่ายในละคร
ถ่ายในละครแบบสดนะ
คือผมเป็นคนลืมคิวบ้างบ่อยๆครับแต่ว่านี่สด
ขอลืมคิวบ้างเพราะฉะนั้นถ้าลืมคิวนี่ก็โป๊ะเข้าเลย
ถ้าเป็นตอนเช้าเขาบอก
คิวต้องหลบปุ๊บหันรับเลย
ตอนเช้าโทรมาบอกรีบมาซ้อมคิวบูบูอะไรพี่คราวนี้ผมมาไม่ถูกเลยชอบ วนอยู่นั่นแบบซ้อมอีกแล้วนึง
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือละครซึ่งทำยาก
ค่ะ
เป็นละครซึ่งต้องตั้งใจทำจริงๆไม่เสียดายเงินเสียดายทอง
ครับ
นะฮะเห็นแล้วเสียดายไหมเวลาที่มันต้องโอ้โหลงทุนอะไรต่างๆนะ
ผมไม่ได้จ่ายตังค์ครับ
พี่
ทางนู้นเลยครับทางนู้นเลยครับ
พี่ยุทธค่ะแล้ววันนี้ค่ะพี่กอบสุขก็เอาเสื้อมาฝากพี่ๆทั้งห้าคนด้วยนะคะเสื้อแบบพวกเราเนี่ยแหละค่ะเสื้อจากละครสิงห์สี่แควนะคะ
ขอเชิญ
แจกเลยค่ะ
นี่ฮะ สิงห์สี่แควนะฮะ ผมถือว่ามอบให้ท่านผู้ชมก่อนดีกว่าห้าท่าน
อ๋อวันนี้เดี๋ยวมีแจกด้วยสิบห้าตัวค่ะให้คุณผู้ชม
สิบห้าตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ยุทธ
สิบห้าตัวนะท่านผู้ชมฮะกรุณาโทรศัพท์มาตอบคำถาม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย
คำถามว่า
แม่น้ำไว้ได้ง่ายไปเนาะเดี๋ยวจะให้ จะบอกชื่อแม่น้ำก็จะง่ายไประ
หว่างที่คิดอยู่เนี่ยนะ
ก็ว่าแบบว่าพระเอกปิงคู่กับนางเอกชื่ออะไรวางนางเอก
ขอหนึ่งคู่ขอหนึ่งคู่
ถ้าถ้าไม่ใช่แฟนละครดูจะไม่รู้เลย
ใช่
นะฮะใครก็ได้ปิงวังยมนาฏนางเอกของปิงหรือวังหรือยมนาฏชื่อในละครชื่ออะไร
ใช่
สิบห้าท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอนะฮะสิบห้าท่านนะฮะ นี่ฮะ นี่เสื้อที่พี่ถืออ๋อเขาลืมไปดาราเขาก็ใส่อยู่นี่
ขอให้ดูข้างหลังหน่อยค่ะข้างหลังขออนุญาตหันหลังนิดนึง
เป็นรูป
นี่ปิงวังยมนะน่ารักมาก
นี่คือสิงห์สี่แควนะครับท่านผู้ชมฮะอ้าวฉะนั้นใครจะเป็นตัวแทนปิดท้ายบอกกับท่านผู้ชม
กิจกรรมค่ะกิจกรรมเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสิงห์สี่แควแชร์ความรักค่ะในวันที่วันศุกร์ที่สิบสามนี้ค่ะพี่ยุทธที่
ก่อนวาเลนไทน์
ใช่ค่ะที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะเราจะไปมอบความรักให้กับผู้ป่วยนะคะด้วยเสียงเพลงถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะสามารถไปได้เลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะคะ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมง
ใช่ค่ะโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
โรงพยาบาลภูมิพล สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงวันศุกร์นี้
ใช่ค่ะ
สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์ไปทำบุญร่วมกัน
ใช่ค่ะ
กับกิจกรรมชื่อ
สิงห์สี่แควแชร์ความรักค่ะ
สิงห์สี่แควแชร์ความรักไม่เห็นบทรักเลยอ่ะมีสักครู่มาเป็นตัวอย่างไหม
ให้ผู้จัดเรามาดีกว่าครับให้ผู้จัดเรามา
อาร์ตอาร์ตมาครับผม
คู่นี้เขาคู่นี้เขาจะหวานครับ
เออแสดงบทรักหน่อยแล้ว
คู่นี้เขาจะเขาจะหวานหวานกัน
มีไหม
ในเรื่องนั้น
มีค่ะ
นี่เสร็จแล้วเหรอบทรัก
ยัง
เอาไหนเอาไหน
ไม่รู้แล้วแต่
จากที่ที่หน้าไปหาผู้ชายบ่อยๆอ่ะในเรื่องนั้นในเรื่องในเรื่องตัวเองไปหาผู้ชายบ่อยมาก
เอาฉากไหนอ่ะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ใช่
อ๋อ
เนี่ยฉันน่ะเอาของมาให้เธอนายเต็มตู้เย็นเลยนะ อยากทานไหมคะ
ผมไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
ผมว่าคุณกลับไปดีกว่าครับผมไม่อยากอยู่ใกล้คุณ
ทำไมหน้าตาฉันมันขี้เหร่ขนาดเข้าใกล้นายไม่ได้เลยหรือไง
ผมว่าคุณกลับไปดีกว่านะครับ
ฉันไม่กลับ
เนี่ยมันประมาณเนี้ย
จริงๆแล้วมันคือมัน inner ของของตัวนี้คือตัวเนี้ยภาคที่แล้วมันจะมีภรรยาอีกคนหนึ่งเราก็เลยไม่อยากอยู่ใกล้เขาเพราะว่าเรากลัวเราเรายังรักภรรยาใช่ครับใช่ครับใช่
เมื่อสักครู่ภาพจับเสียดายย้อนไม่ได้เขานึ่งหน้าฟินเหลือเกินเห็นเขาเล่นอยู่
พี่ไอพี่เขาเล่นไหมครับนี่เนี่ยลองนะลองนะ
มันหน้าฟินเหลือเกิน
เดี๋ยวผมบอกบทให้
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมบอกบทให้
นางสาวไทยเนอะเฮ้ย
แล้วนั่นก็ยืนดูอยู่
เออฉันเตรียมของมาให้นายเต็มเลยอะอยากทานอะไรไหมคะ
ผมไม่กิน
ผมไม่กินนะครับ
นี่
ไม่ต้องงอนงอนต้องต้องต้องงอนงอนหน่อยพี่ต้องงอนงอนแบบแบบเหมือนแบบเรามีคนรักอยู่ในใจเรามีคนรักอยู่
นี่คงหู
ไม่ได้งอน
แดมากแล้ว
หอมปากหอมคอพบกับสิงห์สี่แควนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหกโมงครึ่งทางช่องสาม Original และช่องสาม เอช ดี ช่องสามสิบสามวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานกันต่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หูแดง